สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับวันนี้ก็มี FC นะครับมาสักการะองค์ปู่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็มีเครื่องสักการะก็มี ของสักการะมากมายเลยนะครับนี่นะครับ
ที่เรารอ เรารอนิมนต์เสร็จเราถึงจะเดินทางไปที่อุดร ลองกินมาส่ง แล้วนะครับ สาธุ
สาธุนะ
ขอสิ่งไหนขอให้
FC มาจากไหน
ครับ
FC
มาจากอุดรค่ะ
นี่นะครับก็ FC มาจากอุดรนะครับมาสักการะองค์ มาขอพรองค์ปู่นะครับนี่นะครับ นี่ครับก็ นี่ครับ
คาถาก็อยู่ตรงนี้นะคะคือท่องตามนี้เลยนะคะ FC ก็คือท่องตามนี้เลยนะคะ
ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ FC ทุกท่านครับ
คาถาท่องก็แคปเอาเลยนะคะ ใครอยากท่องอยู่ที่บ้านแล้วก็อธิษฐานอยู่ที่บ้านแคปเอาเลยนะคะ
ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ FC ทุกท่านนะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับนะ นี่นะครับก็ FC นะครับมาจากอุดรธานีนะครับก็นำเครื่องสักการะนะครับมาถวายแด่องค์พ่อปู่นะครับ
ได้แล้วก็อธิษฐานเอาแล้วก็นี่นะคะ เราจะถ่ายไว้เรียบร้อย
พิธีนะครับ
แคปเอาได้นะคะ ร้อนนิดหนึ่งนะคะเปิดสี
เราอะร้อน
อย่าเหนื่อยเลย ไปไหนมา
ไปลงคลิปโหลดคลิปมา
โอ้ยโหลดคลิปโหลดไม่ได้เลยไม่รู้เป็นอะไร
ใช่ผมถึงไปหาโหลดที่อื่นไง
ทำไม่ได้เหนื่อย ไปวัดวันนี้ไม่ได้อะไรเลย
ไปวัดผมก็หมุนผมก็ไลฟ์สด
ทุกอย่างจริงๆ
<laughs>
น้ำสะอาดน้ำซ่าอาหารผลไม้พริก พวงมาลัยขันหา เพื่อไหว้องค์พ่อปู่ขอปู่นี่จงประทานพรให้ลูกให้หลานทุกผู้ทุกคน ประทานพรแล้วให้ลูกหลานกลับบ้านกลับเมืองปลอดภัยจากอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างเด้อลูกหลานนี่มากราบไหว้องค์พ่อปู่ หาปู่ มื้อนี้วันนี้ด้วยสัจจะและวาจา ขอให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุตามด้วยนะครับเด้อขอให้ได้โชคอย่างใจหวังครับ
สาธุ ขอมีโชคมีลาภเลยนะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มาขอโชคขอลาภนะครับ FC นะ จากจังหวัดอุดรธานีนะครับมาขอพรนะครับมาขอพรจากองค์ปู่เรานะครับ องค์ปู่ปาริจิต พระราลิจิตนาคานคราชนะครับนะ นะครับก็มาขอโชคขอลาภนะครับ นี่นะครับก็เครื่องบูชานะครับก็มี บายสีนะครับนะครับบายสีนี่นะครับมีน้ำปานะนะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำเขียวน้ำแดงนะครับนี่นะครับ
อยู่แค่ประกันเลยนะ
จะมีน้ำเขียวน้ำแดงนะครับแล้วก็มีหมากพลูนะครับมีหมากพลูครับ ก็มีพวงมาลัยมีพวงมาลัยดอกไม้นะครับนะครับ แล้วก็ผลไม้ต่างๆนะครับมีผลไม้ต่างๆไม่ว่าจะเป็น ส้มโอนะครับ สาลี่ ส้มนะครับลำไย แก้วมังกรกล้วยนะครับสับปะรดแล้วก็แอปเปิลนะครับแอปเปิลด้วยนะครับ ก็ ขอโชคขอลาภแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็ทำมาลุ้นกันนะครับว่า จะ ได้เลขอะไรบ้างนะครับนะมาลุ้นกันนะครับ FC มารอลุ้นกันเลยนะครับ
ฝันเห็นปู่ปู่ให้มาหามาตามสัญญา ค่ะ เรา ได้โชควันที่16 ตุลาคม ก็เลยได้โชคแล้วก็เลยมาตามสัญญาที่ปู่ บอกว่าเป็นปู่ปาริจิตอยู่ที่บ้านกกอก จ้า จ้าปู่ก็ให้มาหาก็เลยมา ไม่เคยมาสักทีไม่รู้จักด้วย จ้า จ้าก็ได้โชคได้ลาภจากปู่ ปู่ให้ค่าน้ำมันรถมา จ้า ถ้าปู่ให้โชคไปเรื่อยๆก็จะ มาเรื่อยๆค่ะ คือรอบแรกเราสำเร็จแล้ว แต่ไม่ได้เยอะหรอก แล้วก็ได้
นี่จะเข้าฝันขอเข้ามาด้วยนะคะ
จ้ะ
นะครับก็เป็นบรรยากาศต่างๆนะครับ มีน้ำปานะต่างๆนี่ครับเป็นเครื่องสักการะต่างๆนะครับ
ลูกสาวนั่นแหละฝันคนนี้เสื้อขาวลาย ฝันว่า
บ้านเลขที่ลุงพล บ้านเลขที่ลุงพลตัวไหน 779ใช่ไหม แล้วทีนี้แกก็เขียนบอก38/8
เขียนใส่ผนังบ้านลุงพลเลยนะ
เหรอฝันขนาดนั้น
มันออก38ตรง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 เลย
ขอให้ออกตรงๆตัวนี้นะลูก
ฝันแม่นเนาะ นะคะแล้วก็มาขอต่อ
นี่ครับก็เมื่อนี่ครับ ก็ฝันเห็น FC ก็บอกนะครับว่าฝันเห็นปู่นะครับก็เลย
มานี่ยัง
มา
หลงทางหลายรอบเลยนะกว่าจะมาถึงนี่ถึงได้สาย
มานะครับมาปู่บอกให้มาหานะครับนะมาตามคำขอ
อ๋อไม่น่าล่ะถึงมันไม่
ไม่
วกวนหนทาง
กาแฟกกอกอย่างเดียวค่ะ
โอ้ เราปักหมุดไม่ตรง
กอกมาถึงที่เลยนะ
อ๋อกาแฟกกอก หนึ่งปักหมุดกาแฟกกอก
ใช่ปักหมุดกาแฟกกอกเลยนะคะ ไม่ต้องปักอะไรทั้งนั้นปักกาแฟกกอก
เราปักหมุด บ้านกกอก
อะไรเงี้ยก็ได้
นี่ครับลุ้น กันแล้วนะครับ ลุ้นกันนะครับ FC นี่ครับก็ FC ก็มาขอพรปู่นะครับนะ
ฉลุยจะชอบบอกว่ากาแฟ
ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้มาไม่ได้เคยคิดว่าจะได้มาด้วยเนี่ยเพราะมันไกลมากเนาะ
อ๋อฮะ ดีใจด้วยนะคะ
อยากให้มาจริงๆ
นี่ครับ ก็ FC ก็มาขอพรปู่กันแล้วนะครับนี่นะครับมา
ดีใจด้วยนะคะ
ตามสัญญาแล้ว ก็ได้โชคจากปู่จริงๆเราไม่
ก็มา
ขอหรอกแต่เรา
มาตาม FC ก็มาทำสัญญาที่ให้กับปู่ไว้นะครับนี่นะครับมาได้โชคได้แล้วก็ ท่านก็มาเขาก็มาตามสัญญาแล้วนะครับ ตอนนี้นะ นี่นะครับก็ลุ้นกันนะ
ดีใจด้วยค่ะ ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะ เคยมากันยังไม่มากัน
ตอนฝันไม่เห็นเป็นปู่พญานาคนะแต่เป็นปู่ตาขาว
นะคะ
เป็นภูขาวเป็นบอก ลูกสาวมาฝัน
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะตรงนี้นะครับนี่ครับก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ใน YouTube เนาะเราไม่เห็นจริง